คอหวยรุมส่องเลขเด็ดไอ้ไข่คอนหวันไม่ผิดหวังได้เลขประทัด ลุ้นโชค นักเสี่ยงโชคมารอเลขเด็ดไอ้ไข่คอนหวัน เศรษฐีคอนหวันไปลุ้นหวยงวด วันที่ 1 ธันวาคม 63 ขณะที่ คอหวยไม่ผิดหวังได้เลขจาก ประทัดกลับไปลุ้นรวย วันที่ 29 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดคลองสองหน่อ บ้านหนองสองหน่อ ตำบลตาสัง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้จัดพิธีบวงสรวง พุทธาภิเษก พร้อมทั้งเปิดเนตรไอ้ไข่คอนหวัน เศรษฐีคอนหวัน โดยมีประชาชน ละแวกใกล้เคียงและมาจากต่างจังหวัดมาร่วมพิธีจำนวนมาก พระอาจารย์ศรีเนตร เจ้าอาวาสวัด คลองสองหน่อ เผยว่าไอ้ไข่คอนหวัน เศรษฐีคอนหวัน มีชาวบ้านที่มา บนบานศาลกล่าวไว้ แล้วได้สมหวัง ดังใจปรารถนาที่ตั้งใจไว้ จึงได้จัดทำไอ้ไข่มาถวายไว้ที่วัด คลองสองหน่อ ซึ่งไอ้ไข่สององค์นี้ ได้แกะสลักขึ้นมาจากไม้ขนุน โดยใช้เวลาแกะสลัก นานกว่า 2 เดือน จากนั้นทางวัดจึงรับไว้ แล้วได้ทำพิธีบวงสรวงพุทธาภิเษก พร้อมทั้งเปิดเนตร พร้อมตั้งชื่อให้ว่า ไอ้ไข่คอนหวัน เศรษฐีคอนหวัน ช่วงทำพิธี ก็มีการจุดประทัด โดยได้เลขท้ายประทัด 28 785 ขณะที่ชาวบ้านก็ได้หาซื้อเลขดังกล่าวตามแผงลอตเตอรี่ภายในวัดอย่างคึกคัก ขอให้ทุกท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ